สวัสดีครับ ช่องพ่อบ้านพาลุยครับ วันนี้จะพามาแต่งข้าวโพดหวานครับ ให้ฝักใหญ่สวยๆครับ มาดูกันครับ นี่ครับ ฝักเล็กเราจะไม่เอานะครับ หักออก หักออกเลยครับ ฝักเล็ก ใบมันเราก็ตัดทิ้งครับ ใบก็ตัดทิ้งไปเลย ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ